แม่น
สวัสดีพี่น้องครับผมสตอรี่ชีวิตนะครับวันนี้มาตามติดนะครับชีวิตอ่า
เออไปเทนเซอร์นะ
บ่าวไต่เทียนเซิงครับลูกลูกครึ่ง
นั่น
ลูกครึ่งจีนสกลนครนะครับ นี่เขาได้มาที่อ่าบางกอกครับ เมืองหลวงของประเทศไทยนะครับ นี่คือมองไม่เคยเห็นกรุงเทพครับ อ่า นี่ก็หนุ่มทางน่าจะรวยครับผม
คือเก่าคือเก่า
เออคือเก่าคือเก่าเนาะ
โอ้
นี่หนุ่มกำแพงเพชรครับ เอ้ย เปิดเผยตัวตนไม่ได้ครับเมียจะด่าครับ
แต่ปานข่อยบ่มีเมียเนาะบัดนี้
เคยพวกนี้
ไทยเอาไทยเอา
เอ้ย บาวไต่เทนเซิน
ตั้งจริงใจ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 
เออ นี่ เดี๋ยวเวลาเวลาเราหิวข้าวนี่เราก็ต้องพูดยังไง เวลาหิวข้าว
จิ้วจับ
ก๋วยจับ
อืมบ่หมายถึงอยากกินก๋วยจั๊บปะนะ
อีเรื่องเหรออันนี้เขาเรียกว่าอะไรรถแท็กซี่หรือรถอะไร
แท็กซี่ดีบ่
แท็กซี่เออนี่เห็นไหม
แท็กซี่ เอาแบบคนจีนบ่ทางจีนบ่
คน ทางจีนเขาพูดอะไรพูดภาษาจีนจีนจีนประเทศจีนเขาเรียกว่าอะไร
ลืมและจากมาดน
เออเออจากว่าโดนบ่
เออจากมาดน
แต่สำเนียงสำเนียงสำเนียงอีสานได้เลยเด้
แต่แล้วอยู่ดนเนาะ
เอออยู่โดนแมันบ่เออ
อืม มาอยู่ได้ประมาณสามสิบปีแต่ว่าอายุเศร้าหา
โอ้สำเนียงได้เลยไอ้
เห็นบ่
อ่าน
อืม
ข่อยมาอยู่ตั้งแต่ข่อย
ได้
เออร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 อ
ยังหน่อย
รอบัง
แต่ยังหน่อยนั่นชีวิตข่อยน่ะลำบาก
เออลำบากกันบ่ตอนเฮ็ดเฮ็ดเวียกก็ลำบากกันบ่
เกิดมา
บัดที่ตอนเช้าเฮ็ดเวียกบัดสบายกันบ่
เจ้าสิเว้าเองบ่หรือสิถามข่อย
เอ้าอย่างโหเนาะ
เข้าเข้าใจแล้วบัดนี้
อ่า อ๋อบ่อ่ะทั้ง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 ประเทศจีนเนี่ยคำมานี่มืดบ่มืดคือทั้งประเทศไทยบ่
บ่มืดเด้
บ่มืดบ่
หำเลื่อนแสง
หำเรื่องแสง
เออย่างไปใส่ดิหุ่งเบิด
เออ
แต่อยากฮู้หยังอีกวะ
โอ้ เดี๋ยวฮู้เดี๋ยวฮู้
อยากฮู้ก็บ่ถามมาเลย
โอ้ย โอ้พี่ครับพี่น้องครับ โอ้กรุงเทพเลยอืมไม่เคยเห็นดีๆเลย
ตะกี้นั่นข่อยมาดูเด้อมามารอดนี่
ได้ บ่
แต่ว่าตำรวจไล่ก็เลยเมื่อ
อ๋อเมื่อ
อืม
เออ
มาหยัง
เออข้อยก็ถามแล้วถามอยู่
<laughs> เย้คนสัมผัสเนี่ยเนี่ย
มาหยังตะกี้มาหยัง
เออว่าอย่างว่าอย่าง
ตะกี้อะข่อยมาขายโรตี
เออตี
อืมเขาก็
เคยเห็นเคยเห็นแต่แขกขายเอ้ยแขกขายโรตีเนาะ
เอ้าแขกกับคนเนาะข่อยกับคน แต่ว่าโรตีข่อยเนี่ยสิบ่คือแขกเด้
ว่าโรตีหยัง
โรตีข่อยมาแต่จีน
ว่า
อืม เอาถามอีกแล้วแบบมาถามค่าเลย
เออ
แต่ว่ามันได้จีนอยู่แต่ว่าวัตถุดิบนั่นเอาของอีสาน
เนี่ยเหรอ
อืม
เออ
โรตีของแขกนี่สิใส่เป็นใส่ไข่แป้ง
ก็
แต่ว่าของข่อยนั่นใส่บังข้าวหลามใส่ปลาแดก
ใส่ ใส่บังกะลามใส่ปลาแดก
เออ
โอ้
แล้วแต่นะ
อาจารย์
แล้วแต่คนมักสีก เออถ้าใส่ปลาแดกตอนนี่ก็ได้สีก
เออ โอ้มันจะมีหลายหลายเขาเรียกหลายใส่เนาะ
หลายหลาย
ใส่หวานใส่เข้มนี่เนาะ
เออใส่หวานใส่เข้ม แต่ว่าส่วนมากข่อยบ่เน้นใส่หวานนะ
เออ เออว่าใส่หวานบ่
เมื่อนั้นนะมาขายมาขายอยู่เลาะเนี่ยกรุงเทพ
อ่า อ่ากรุงเทพบ่
ตำรวจไล่
เอออะไร
เขาบอกโอ้ยโรตีมาเขามาสั่งไปเถอะ
เออ
ผมก็ถามว่าเอาแซ่บไหม
เออใช่ไหม
เขาก็บอกเออเอาแซ่บอ่ะ
เออ
มันก็จัดใส่ตัวแซ่บไหมจักว่า
ใช่เลยวะ ใช่ไหมใช่
น้ำปลาร้าแซ่บไหมเขาก็ใส่ตัว
ฮอฮอดมึงหัวแล้วบ่เด้
เออเขาลงมา
อ๋อ เคยเห็นอยู่บ่ต่างดาวเขาว่ากินก๋วยเตี๋ยว เฮ้ยต่างดาวต่างดาวมาเห็นคนไทยกินก๋วยเตี๋ยว
เคยเห็นเคยเห็น
เฮ้ย เห็นลาบเห็นลาบ
เออ
เคยบ่เคยเจอบ่
เคยเห็น
เออบาร์นี่เพิ่นสั่งเพิ่นสั่ง
อ๋อเคยเห็นอยู่บ่ต้องเล่า
ว้าวโอ้ยตาย
บอเล่นบอเล่นเอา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 
โอ้ยตายเขาเพิ่นเห็นคนไทยนั่งกินลาบเนาะ
เออ
เขาสั่งลาบมาอันบ่
เออ
บาร์นี่เพิ่นเพิ่นสั่งตำบักหุ่งมาเพิ่นน่ะเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นแนมเห็นเพิ่นแนมเห็นคนไทย
เออ
คนไทยกินก็มันจะแซ่บแท้เพิ่นว่า
เออ
คนไทยก็เลยสั่งเพิ่มอีกว่าเอาที่เดิมเอาเอาเหมือนเดิมอีกที่นึงพุ่นน่ะ
เออ
เพิ่นก็ว่าเอ้ยมันเหมือนเดิมตัวนี้ว่าซั่นนี่เพิ่นก็ว่าเหมือนเดิมอีกที่นึงพุ่นว่า
เออ เออ
ได้หยังมาฮู้บ่ได้บักหุ่งตำบักหุ่งคือเก่า
เออ
ได้ปะมกดิได้ปะ
ไปจะเปิดประตูรถแล้วกระโดดลงไปรถเหยียบ
อ่าอ่าฝากฝากฝากตัวเรียงเรื่องน้ำเนี่ยฝากเรื่องน้ำเนี่ย
ไปก็ใต่เทียนเซิงเด้อ
ครับผม
อยู่ประเทศข่อยนำบ่ต้องบ่ต้องย่านว่าสิบ่เห็นหุง
เออ อ่า
เพราะว่าหำเลือดแสงอยู่
ฮะ
อันนี้แหละครับ
ฝากฝากแค่นั้นครับเนาะพบพอกันอีกคลิปหน้าเนาะ
ครับ
เออ
คือสิบ่มีแล้วล่ะ
โอ้เอาละถ้าถ้าคลิปนี้ถึงร้อยล้านวิวเอ้ยล้านวิวอ่ะเสียหยังเอาเสียหยัง
เฮ็ดหยังมาดิ
พาไปกินลาบ
เออ
เออ
บอกคือ
อะไรล่ะ เออ
บอกเนี่ยมันกินแต่ง่ายนะ
ปิดปิดลาดไปเลย
เอานะครับเนาะ
แต่เขาสิสงสัย
นี่ก็
อ่อนลอยอ่อนลอยร้านนี้มันจะไปกินลาบเป็นยังไง
ลาบแบบระดับนะ
เออ เอาครับ เดี๋ยวเขาก็ขอ
ร้านเจเจ
ฝากไว้ใช่ไหมครับ ติดตาม ติดตามครับ ติดตามชีวิตหนุ่มใต่เทียนเซิงครับ
ติดตามได้ครับ
เออ ติดตามได้ครับ
บ่มีสาระดอก
ไม่ใช่
ติดตามได้แต่ว่ากับบ่มีสาระ
อ่า โอเคป่ะโอเคเนาะ โอเคเนาะ
เอาอยากงวยบอกว่าแท็กแท็กซี่นี่เป็นหยังคือคนละสี
เนี่ย ยังอีก พ่อยัง
เพราะมันคนละสี
อ่ะ
เออสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ